สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมวัวบีฟมาสเตอร์ครับอันนี้ เป็นลูก L2 ครับผมสาย ของโชคในมิตรฟาร์มครับผม น่าจะเป็น 22/50 ครับถ้าจะไม่ผิดครับเดี๋ยวต้องไปดูใบครับ อันนี้อายุ2 เดือนครับผมกินเก่งมากครับตัวเมียครับผม อันนี้ก็ปล่อยไล่ทุ่งครับ มากันหลายตัวครับ ดูสีได้ครับผม เนื้อก็ ยังไม่เต็มที่ครับผมยังไม่มาครับ ต้องดูตอนโตครับผม อันนี้เกิดจากแม่เล่ผมชาวเล่ครับผม อันนั้นคือแม่เขาครับตัวไกลๆครับขาวๆแม่เขา อันนี้ก็ปล่อยวัวไล่ทุ่งเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวจะไปปล่อยที่คอกไฟฟ้าครับผม แล้วก็บ่ายๆก็ปล่อยให้เล็มต่อครับ